สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้พามาจอบเบิงผู้บ่าวนะคะ แอบนอนหรือว่าแอบหลับหรือว่านอนเล่นนะคะ ดูพี่บัวของเรานะคะ นอนยาม อุ้ย นอนเล่นนะคะ นอนเล่น นอนเล่น ไม่ได้หลับนะคะ ไม่ได้หลับจริงนะคะ นึกว่าหลับจริงนะคะ นึกว่าหลับลึกนะคะ โอ้ย ผู้บ่าวไม่อายสายตาใครเลยนะคะ เบิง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 โอ้ย เป็นตาอ่อนซ่อนเนาะ <laughs> ผู้บ่าวนอนเว้นนะคะ โอ้ย นอนเล่นนะคะ พี่บัวน่าจะยังไม่หลับนะคะ น่าจะนอนเล่นนะคะ พักผ่อนกายานะคะ ผู้บ่าวนอนเล่นนะคะ ไม่ได้หลับนะคะ ไม่ได้หลับจริงนะคะ นอนเล่นนะคะ โอ้ย สะออนคักเนาะผู้บ่าว ไม่แคร์สายตาประชาชีเลยนะคะ ไม่แคร์สาวๆห้าสาวเลยดูนะคะ นอนเล่นสบายใจเฉิบเลยนะคะ ผู้บ่าวของเรา ตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ บ่ายแก่ๆแล้ว 4 โมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้น้องพลอยก็หยุดนะคะ ไม่ได้ไปทำงานนะคะ ไม่ได้ไปทำงาน โอ้โห ดูนะคะ ผู้บ่าวของเรานอน <laughs> เอกเขนกสบายใจเฉิบเลยนะคะ โอ้ย หรือว่าหลับ หรือว่าหลับจริง หรือว่ายังไงเนี่ย โอ้ย เดาใจไม่ถูกเลยผู้บ่าวของเรานะคะ โอ้ย ผมนอนเล่นครับ ผมนอนเล่นครับแม่ ผมนอนเล่นครับ ดูนะคะ นอนพุงป่องๆ โอ้ย จังแมนม่วนคักเนาะผู้บ่าว สบายใจเลยนะคะ พี่บัวของเรานะคะ ผู้บ่าวแอบนอนกลางวันนะคะ โอ้ย สบายใจเลยผู้บ่าว <laughs> ไม่อายใครเลยดูนะคะ นอนอีกขเนกสบายใจเลย โอ้ย นอนเล่นโบกสะบัดพัดใบหูไปมาไปมานะคะ อือหือ ตื่นได้หรือยังนี่ผู้บ่าว หืตื่นได้หรือยัง อาชุดรอ นอนเล่น ไม่สนใจใครเลยนะคะ แม่จิ๋มก็ยืนข้างหลังไม่สนใจแม่จิ๋มเลยนะคะ แม่จะถ่ายก็ถ่ายไป ผมให้ถ่าย ผมจะนอนเล่น <laughs> พี่บัวว่าผมจะนอนเล่นก่อนครับ เอ็นดูผู้บ่าว เฮ้ย ดูนะคะ สบายใจเลย เออเหอ พามาชมผู้บ่าวนอนเว้นเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> นู่นสาวๆของเราไม่อายสายตาสาวๆเลยนะคะพี่บัวดูนะคะสาวๆโอ้ยหนอดู สาวๆไม่มีคนนอนเล่นเลยไม่มีใครนอนเลยแต่ผู้บ่าวของเรานี่นะคะแม่ๆขาดูนะคะนอนสบายใจอีกต่างหากนะคะ นอนเล่นแบบสบายใจมาก ผมมีความสุขจังเลยครับแม่ๆดูนะคะ เอ้ย เล่นโคลนเล่นฝุ่นอีกโอ้โหดูนะคะ ทำไมสบายอะไรอย่างนี้พี่บัวบอกนะคะ ดูท่านอน อีกขนีกสบายใจเลยนะคะผู้บ่าวโอ้ย โอ้ยอะไรนี่น้ำอะไรเย็นๆโอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วนะคะลุกแล้วลุกแล้วโอ้ยผู้บ่าว กำลังเคลิ้มเคลิ้มเลยนะคะคุณพ่อเอาน้ำมาสาดหลังผมรีบลุกเลยครับ <laughs> ผมรีบลุกเลยตกใจน้ำเย็นๆนะคะ โอ้โหตื่นขึ้นมาเล่นโคลนต่อ ดูนะคะพี่บัวอ้วนมากนะคะช่วงนี้นะคะก็เฝ้าระวังอยู่นะคะกลัว พี่บัวตกมันนะคะ ถ้าพี่บัวตกมันก็จะให้พี่บัวอยู่ตรงนี้แหละนะคะอยู่ตรงหลักนี้แหละนะคะแล้วเราก็จะทำดอกเพชรนะคะ ให้พี่บัวอยู่ตรงนี้นะคะไม่ให้พี่บัวเข้าบ้านนะคะเพราะว่าเวลาช้างตกมันเขาจะมีกลิ่นเฉพาะนะคะเวลาช้างตกมันกลิ่นน้ำมัน เขาเรียกกลิ่นน้ำมันพลายนะคะ ค่อนข้างจะแรงนะคะ ค่อนข้างจะแรงนะคะกลิ่นน้ำมันพลาย ตื่นมาเล่นโคลนต่อเลยนะผู้บ่าว ตื่นมานี่เล่นโคลนต่อเลย สบายใจ สบายใจเลยนะคะ คุณพ่อน้ำมาสาดให้ผมเล่นโคลนต่อเลย อ้วนนะคะพี่บัวอ้วนดูนะคะ นี่นะคะแม่ขา ขนาดว่าพยายามจะลดอาหารให้ลูกชายแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็คงจะถึงวัยของเขาแหละเนาะนะคะ ใกล้เต็มหนุ่มนะคะแตกเนื้อหนุ่มนะคะ ถ้าพี่บัวตกมันก็ผมเข้าสู่ วัยหนุ่มแล้วนะครับหนุ่มเต็มตัวแล้วหนุ่มเต็มตัวดูสาวๆนะคะ ดูสาวๆ สาวๆนะคะ อ้าวน้องเล็กทำอะไรนั่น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 ดูเล่นดูเล่นดูเล่น ดูนะคะ โอ้ยดู สาวๆนะคะแต่ละเชือก ดูสาวๆนะคะสาวๆสาวๆสุดยอดเลยนะคะดูนะคะ อ่ะพี่บัวว่ายังไงรูปหล่อ พี่บัวว่ายังไงครับ โอ้โห ดูนะคะ อ้วนมากนะคะพี่บัวช่วงนี้จะอ้วนมาก เป็นยังไงเนาะผู้บ่าวของเรา ใกล้ตกมันหรือยังนี่ ใกล้เป็นหนุ่มอ้าวนั่นนั่นโยนอะไรมาใส่แม่อีก โอ้ย ช่วงนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ <laughs> ช่วงนี้แม่ควานจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้พี่บัวนะคะ จะเข้าใกล้ได้ก็ต้องมีควานอยู่ด้วยนะคะ ต้องมีควานอยู่ใกล้ๆกับพี่บัวด้วยนะคะ ดูสาวๆสาวๆนะคะ โอ้โหทางนี้ว่ายังไงเนาะผู้บ่าว พาผู้บ่าวออกมาอยู่ข้างนอกนะคะวันนี้ เล่นโคลนเล่นโคลน เนื้อตัวพี่บัวตอนนี้กลายเป็นสีแดงแล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้ดินแดงนะคะตรงพี่บัวอยู่จะเป็นดินแดงนะคะ คุณพ่อเอาน้ำมาให้กินอีก กลัวลูกชายหิวกลัวลูกชายอดนะคะ รูปหล่อมากเลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรามีอยู่เชือกเดียวนะคะก็เลยหล่อที่สุด หล่อที่สุดประจำบ้านเปี่ยมสุขนะคะ ว่ายังไงผู้บ่าว โอ้โหอารมณ์ดีนะคะดูพี่บัวเขาอารมณ์ดีมากเลยนะคะแม่คะ ดูนะคะ โอ้อ้วนมากเลยพี่บัว ผมใกล้จะเป็นหนุ่มแล้วครับแม่ครับ <laughs> นะคะผู้บ่าวของเรา ใกล้แตกเนื้อหนุ่มแล้วอารมณ์ดีจังเลยวันนี้พี่บัวดูนะคะ ผู้บ่าวอารมณ์ดีนะคะวันนี้ เอาสับปะรดให้พี่บัวนะคะพ่อควาน วันนี้หยุด1วันนะคะ น้องพลอยไม่ได้ไปทำงานนะคะ พามาชมน้องเล็กนะคะ สาวๆนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขต่อเลยนะคะ พี่บัวอยู่ข้างนอกนะคะ โอ้ยทำไมมอมแมมแท้ลูกสาวแม่นะคะ ลูกสาวแม่โอ้คุณพ่อให้เล่นโคลน โอ้ยเนาะดูนะคะ สภาพ <laughs> โอ้ยเอ็นดูเด็กน้อย เนื้อตัวทำไมมอมแมมอย่างนี้ล่ะลูก คุณพ่อให้ทำอะไรนี่ ดูคุณยาย คุณยายกินไปด้วย แอบมองพี่บัวด้วยนะคะ ดูคุณยายบรรณาของเรานะคะ โอ้โห ทางนี้กินไม่สนใครเลยนะคะ ความสุขของหนูคือได้กินได้เล่นนะคะ แม่ขา ความสุขของน้องพลอยคือได้กินได้เล่นค่ะ ดูนะคะ นี่ อันนี้ นี่ดูนะคะ ดูทำ ดูทำ โอ้ย เด็กเอ้ย เด็กน้อยนะคะ 1ไลค์1แชร์นะคะ คือ1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ดูทำ ดูทำ กินอะไรนี่ คุณพ่อให้กินอะไร โอ้ คุณพ่อให้กินอ้อย คุณพ่อให้กินต้นอ้อย ดูเล่น ดูจะเล่นนะคะ เด็กน้อย เอา กินดีๆสิลูก เห็นคุณยายเขายืนกินดีๆไหม บ่อพลอย ดูคุณยายเขายืนกินแบบมีมารยาทมาก ตัวเองนี่ไม่รู้เป็นลูกลิงหรือลูกช้างนะคะ ไม่นิ่งเฉลย ดูคุณยายเขายืนกินนิ่งๆนะคะ มาดูน้องพลอยแล้วคนละเรื่องเลยนะคะ แม่ขา ไม่รู้จะเป็นลูกลิงหรือลูกช้าง <laughs> ดูนู่นคุณแม่เขาก็ยืนกินแบบสงบเสงี่ยมมากนะคะ กินแบบมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ คุณยายเขาก็กินแบบสไตล์คุณยายวรรณานะคะ พี่บ่อทองนะคะ พี่บ่อทองคนสวยนะคะ นางงามแห่งบ้านเปียบสุขนะคะ นางก็จะยืนกินชิวๆนะคะ พี่ออมทอง เอ้ย พี่บ่อทองนะคะ พี่บ่อทองคนสวยของเรานะคะ ทางนี้ก็จะเป็นพี่ออมทองนะคะ พี่ออมทอง สาวสวยอีกหนึ่งเชือกนะคะ แห่งบ้านเปียบสุขของเรานะคะ พี่ออมทองวันนี้ถูกใจแหละนะคะ น้องเล็กไม่ได้ทำงาน อุ้ย เอ็นดู เอ็นดู ดูนางคันนะคะ นางใช้ต้นอ้อยไปถูนะคะ ไปเกา โอ้ย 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 คัน คัน โอ้ย น่ารักจังเลย พี่ออมทองนะคะ สาวสวยแห่งบ้านเปียบสุขนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ ดูท่าทีแล้วฝนน่าจะมาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่ามองเห็น นะคะ ท้องฟ้ามืดมาแล้วนะคะ ถ้าตกขอให้ตกหนักๆ ตกแรงๆเถิดนะคะ สวนหญ้าแม่จิ๋มจะได้สวยๆงามๆ โอ้โห เด็กๆวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตามากเลยนะคะแม่ๆขา อ่ะวันนี้ก็จะขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะบ้านเปี่ยมสุขทั้ง6เชือกนะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่ๆขา พร้อมหน้าพร้อมตานะคะครอบครัวก็จะแฮปปี้ประมาณนี้นะคะแม่ๆขา โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จิมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ บ๊ายบายจ้า
แล้วใจอยู่เซอร์มากล้วยนะฮะ